จริงๆเพิ่งเริ่มเองครับผมเพิ่งเริ่มคุยเพิ่งเริ่มจีบกัน
อา
บอกทุกคนตรงนี้ได้ตรงๆเลยครับผมว่าเพิ่งเริ่ม เพิ่งเริ่มได้แบบ
กี่เดือนแล้ว
เดือนสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยเองมันเป็นเวลาที่เหมือนคือเราเรายังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ศึกษา
เพิ่งเริ่ม
ศึกษา
ที่จะเรียนรู้ศึกษากัน
อืม
ตรงๆเลยนะแล้วจริงๆแล้วเราเองเห็น เห็นกระแสข่าวเห็นข่าวมามาสักพักหนึ่งแล้วแหละที่แบบมีชื่อผมกับน้องอยู่ในนั้นเนี่ย เราเองก็รู้สึกว่าแบบ อยากให้โฟกัส ที่ผลงานอยากให้โฟกัสที่ความสามารถของน้องก่อนนะเพราะว่า อย่างที่บอกว่าพวกเราเพิ่งเริ่มฮะเพิ่งเริ่มแล้วก็แบบแต่ว่าคนคนดูอ่ะบางทีเขาแบบ
ไปแล้ว
ไปนำนำเราไปแล้วอ่ะเราเองก็แบบใจเย็นใจเย็นก่อนเพราะว่าเราสองคนเองก็ยังไม่ได้รีบร้อนเหมือนกันคือเอาจริงเล็กอะเป็นคนที่ ถ้าเกิดใครที่ดูสัมภาษณ์เล็กอะทุกคนจะรู้ว่าเล็กอะจะเป็นคนจู่ๆไม่ได้ไม่ได้กล้าจีบใครก่อนอยู่แล้วไง
เคสนี้คือเราจีบเลย
ก็คือเหมือนเราได้เคยได้ร่วมงานกันมาก่อนเคยได้ทำงานกันมาแล้วก็แบบไปออกรายการมาถ่ายรายการอะไรเงี้ยมันเหมือน
ค่ะ
เหมือน เราเองจู่ๆก็แบบ น่ารักจังเลยอะไรเงี้ย
เออสองเดือนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ก็มีความสุขครับผมจริงๆก็ต้องจริงๆเรา ตอนรายการออกอะเนาะ
อืม
แล้วแบบ คนมาเชียร์เยอะคนสนับสนุนเยอะถามว่าจริงๆเรา happy ไหมเราดีใจไหมเราดีใจนะแต่ว่า
อ่ะ
แต่ว่าด้วยความที่ อย่างที่บอกอะเราเพิ่งเริ่มเองแล้วมันเรื่องแบบนี้มันต้องใช้เวลาเราเองก็แบบ อยากค่อยๆไปกันด้วยช่วงเวลาด้วยด้วยอะไรหลายๆอย่างเราเองก็เป็นห่วงทั้ง ด้วยคือเล็กอะก็แบบนี่ก็สามสิบสองอะเนาะก็เป็นผู้ใหญ่แล้วอะไรเงี้ยเราเองก็เวลาเราจะทำอะไรเราคิดจะทำอะไรเราจะพูดอะไรเนี่ยเราเองก็พยายามคิดให้รอบคอบไม่ให้มันต้องมีผลกระทบไปถึงตัวน้องตัวงานของน้องตัวคนรอบข้างของน้องรวมถึงตัวเราเองด้วยอะ เราเองก็แบบถ้าเกิดว่ามันไม่มั่นใจเราเองก็ไม่อยากจะพูดอะไรเท่าไหร่แต่ว่าด้วยความที่ณวันนี้เนี่ยเรารู้สึกว่า เราค่อนข้างมั่นใจในความรู้สึกของของเราเองแล้วอะ เราก็ยินดีที่จะพูดครับผมเราไม่เคยปิดใจเราเราแบบถามว่าโสดมานานมันก็ใช่อะแต่ว่าแต่ว่า นั่นแหละเรา น้องน่ารักมากคือน้องเขาก็ เอ่อถ้าใครที่ติดตามผลงานน้องติดตามน้องมาตลอดจะรู้ว่าน้องเขาน่ารักอยู่แล้วน้องเขาแบบเป็นคนตลกเป็นคนขี้เล่นเนาะเป็นคนแบบตรงๆแมนๆอะไรเงี้ยมันก็ มันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราแบบ happy อ่ะคือเราไม่มีสเปคเราไม่รู้ว่าเราชอบผู้หญิงไงเราแต่ว่าเรารู้ว่า โอเคเราอยู่กับเขาเราคุยกับเขาแล้วเรามีความสุขแค่นั้นเอง
ครบเครื่อง
จริงๆผมก็ตามน้องไม่ค่อยทันในบางมุกอะไรเงี้ยน้องเขาแบบล้ำมากอ่ะเอาเป็นว่าเล็กเล็กมีความสุขมากกันที่ได้คุยกับน้องคือจริงๆไม่ไม่ได้ ไม่ได้ต้องคุยกันเลยว่าจะตอบอะไรยังไงเพราะว่าสิ่งที่เราสิ่งที่เราเป็นทั้งคู่สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราจะพูดทั้งคู่มันคือ มันคือความรู้สึกจริงๆของเรามันคือ เราบริสุทธิ์ใจเราไม่ได้มีอะไรปิดบังเราไม่ได้ทำอะไรผิดเพราะฉะนั้นการออกมาเจอพี่ๆเนี่ยออกมาตอบคำถามอะไรต่างๆมันไม่ ไม่ต้องคุยอะไรกันนะมันเราก็ตอบอย่างที่เราเป็นแค่นั้นเองไม่อยากโสดแล้วครับผม
ไม่อยากโสด
ค่อยๆครับผมใจเย็นๆเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราเองสองคนก็ยังไม่ได้รีบร้อนอะไรเหมือนกันแค่เป็นช่วงเพิ่งจะเริ่มเพิ่งจะเริ่มศึกษากันจริงๆเองฮะก็ไงก็ฝากติดตามผลงานและความสามารถต่างๆของน้องก่อนอโยธยามหาละลวยสองธันวาคมนี้ครับผม น้องเขาก็เป็นคนที่ธรรมชาติมากเลยแหละไปไหนมาไหน เราก็จะเอาจริงๆเอ่อเหมือนเวลาที่เราจะไปไหนมาไหนไปหาน้องเนี่ยเราก็จะขอแม่ เอ่อเวลาจะพาน้องไปไหนก็จะขออนุญาตคุณแม่เขาก่อนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็ ไม่มีอะไรต้องปิดบังด้วยมันเป็นความกดดันเพราะอย่างที่เล็กบอกว่า หนึ่งคือเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มจริงๆนะฮะสองคือ เอ่อต่อไปนี้เนี่ยเวลาสมมติว่าเรา อย่างที่บอกมันต้องใช้เวลาถ้าเกิดว่า ผ่านเวลาไปแล้วมันแบบไม่ได้ไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคาดหวังขึ้นมา เหมือนอย่างที่หรืออย่างที่เล็กคาดหวังขึ้นมาเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่าเรามีข่าวด้วยกันแล้วมันก็จะเป็นมันไม่ใช่เรื่องที่น่ารักสำหรับ สำหรับนักแสดงอย่างเราอ่ะ
อันนี้ว่าค่อยเป็นค่อยไปดีกว่า
ใช่เพราะฉะนั้นก็อยากขอให้ทุกคนแบบค่อยๆครับผม